ครับหมีภูกำลังหัด หัดชันคอนะครับ ตอนนี้หมีภูสองเดือนกับอีกกี่วันนะ
วัน
โอ้โห โอ้โหชันคอใหญ่เลยเก่งมากเลยครับโอ้โหตบมือให้น้องหน่อยลูกตบมือให้น้องหน่อย ตอนนั้นตบมือให้น้องหน่อยครับ ไปเหยียบน้องนะ อย่าเหยียบน้องนะครับ โอ้โห ชันคอใหญ่เลยเก่งมากเลยครับหมูภูเก่งมากเลยลูก พี่ตาน้ำสอนโอ๊ยอย่าเอาเท้าไปจีใส่น้องนะลูก พี่ตาน้ำสอนน้องสิ สอนน้องสิ
น้ำมันเป็นกระดาษ เอาถามมาไทย ถึงจะกระดาษ